สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 15 วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางก็พอ หรือถ้าสิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นพลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปเครียด เพราะชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Star เปิดหัวมานี่ดีมากๆเลยนะคะ 3 เหรียญ 8 ถ้วย Strength นะคะ 2 ไม้เท้า Hermit Page of Swords 10 ไม้เท้านะคะ 1 ดาบ 7 เหรียญ มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะคะ Big Candid เป็นดวงชะตาที่จะมีความสำเร็จ แล้วก็มีความสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ความเหน็ดเหนื่อย ความเพียรพยายามที่คุณทำมาโดยตลอด มันกำลังจะส่งผลดี กำลังจะก่อเกิดเป็นความสำเร็จ ดั่งที่ใจคุณปรารถนานะคะ เหมือนสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังกำลังจะเป็นจริงแล้ว อะไรที่รู้สึกว่ามันหมดหวังผิดหวัง มันก็กลับมามีความหวังขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ดั่งไพ่สตาร์ก็ขอให้เรามีความหวังในทุกๆเรื่อง แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันดูยากเป็นไปไม่ได้ แต่ล้วนแล้วเป็นไปได้เสมอ ถ้าเราใจสู้สักอย่างแล้วก็ไม่ละทิ้งความตั้งใจนะคะ ความสำเร็จที่คุณปรารถนาก็จะเป็นของคุณได้ มีโอกาสที่ชาวราศีเมถุนจะมีชื่อเสียงโด่งดังจากสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ หรือจะได้รับการยอมรับในความสามารถ ยอมรับในศักยภาพที่คุณอยู่ หรืออาจจะยอมรับในความเป็นตัวคุณก็ได้นะคะมีชื่อเสียงในสิ่งที่คุณทำหรือมีผลงานที่โดดเด่นจนทำให้มีคนมาซื้อผลงานของเราอยากมาร่วมงานกับเรา หรือไม่อาจจะถูกเสนอผลตอบแทนที่มันคุ้มค่า จนทำให้คุณ ได้ตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างอะไรก็ได้ ที่มันจะส่งผลดีกับตัวคุณนั่นเองนะคะ มีการเข้าสังคมใหม่ๆ รู้จักผู้คนมากขึ้น หรือการพบปะผู้คนในช่วงนี้ มันจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆ มากมายเลยทีเดียวนะคะ อาจจะมี connection ดีๆต่อกัน มีเรื่องของการดีลงาน การเสนองาน หรือการเจรจาเรื่องของผลประโยชน์ใดๆ จะได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ เหมือนคุณจะมีวาทศิลป์ในการพูด พูดอะไรไปมันสร้างความน่าเชื่อถือ พูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่ง สามารถใช้คำพูดพลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนกลางไปเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นก็ได้ แต่ก็ดูด้วยนะคะว่าปัญหานั้นนะมันจะย้อนกลับมาเป็นปัญหาของเราหรือเปล่า ก็ดูเท่าที่เราไหวนะคะ อย่าช่วยเหลือใครจนทำให้เราเดือดร้อนนะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดี อย่าพูดในสิ่งที่มันไม่จริงหรือพูดโกหก หรือพูดให้ร้ายคนอื่น เหมือนเราพูดอะไรออกไปมันจะเป็นอย่างนั้น พูดดีมันก็เป็นผลดีกับเรา แต่ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะนำพาปัญหานำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ หรือการทำงานช่วงนี้อาจจะต้องประสานงานเยอะขึ้น ไม่ได้ทำงานแบบคนเดียวนะคะ ต้องไปประสานงานแผนกนั้นแผนกนี้นะ ต้องมีการเหมือนต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเคแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีเรื่องขัดใจอะไรกันบ้าง มันก็อยู่ในเนื้องานนะคะ ถ้าเราแยกแยะออกนะ เราก็จะสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ บางทีเราอาจจะไม่ชอบคนคนนี้ไม่อยากทำงานด้วย แต่มันเลือกไม่ได้นะคะ เราก็ต้องทำงานร่วมกัน คือเราต้องมีความเป็นมืออาชีพ เวลางานเราก็เต็มที่ แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวต่างๆ ก็ต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะ ก็ต้องแยกแยะให้ออกด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีเมถุนนะคะ ก็โดดเด่นมากๆ เรื่องของการพูด การสื่อสาร หรือการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ที่มันจะส่งผลดีกับชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นดวงชะตาที่กำลังจะได้เจอสิ่งดีๆ เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ สิ่งที่คู่ควรกับคุณ เหมือนถึงคราวที่อะไรที่มันไม่เหมาะกับเราเนี่ย มันจะหลุดพ้นออกไป แล้วก็จะมีสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นให้คุณได้มีความสุขก็ได้นะคะ เหมือนชีวิตได้ผ่านความยากลำบาก นับจากนี้ความสำเร็จความสุขมากมาย ความสบายอกสบายใจก็จะเข้ามาแทนที่นะคะ ก็จะได้พบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วย มีไพ่สแตงนะคะ ความกล้าหาญ ความเข้มแข็งที่จะเกิดขึ้น อะไรที่คุณเคยรู้สึกกลัวในอดีต ความโลเล ความไม่แน่ใจ หรือความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่าง ที่มันเริ่มที่จะ ชัดเจนขึ้น จนทำให้คุณสามารถตัดสินใจทำอะไรบางอย่างได้อย่างมั่นใจมากขึ้นก็ได้นะคะอะไรที่มันดูคลุมเครือก็จะชัดเจนหรือคุณจะมีความมั่นใจมั่นอกมั่นใจกับสิ่งที่ทำเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีดวงของการเป็นผู้ชนะได้รับความสำเร็จจากการแข่งขันด้วยนะคะชีวิตคนเราก็มีเรื่องของการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาแข่งขันกันสร้างผลงานเรื่องของแข่งขันสอบเข้าทำงานสอบเข้าเรียนล้วนแล้วไม่มีใครจะหลีกหนีได้แต่เราก็อย่าไปแข่งขันกับใครนะคะเราจงแข่งขันกับตัวเราเองนี่แหละนะมันจะได้ไม่เครียดไม่กดดันถ้าเราเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในทุกๆวันก็จะส่งผลดีทำให้คุณได้รับชัยชนะแล้วก็ได้รับความสำเร็จดั่งใจคุณปรารถนาด้วยนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ วางแผนชีวิตใหม่ๆหรือมีเป้าหมายใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นคุณเริ่มมองหาอนาคตเริ่มมองหาความมั่นคงให้กับตัวคุณหรือกำลังหาอะไรใหม่ๆทำอยู่ก็ได้เพื่อเป็นการได้พัฒนาตัวเองเพื่อเป็นการ up level ความสามารถของตัวคุณเองก็ได้บางท่านอาจจะทำอะไรหลายอย่างควบคู่กันไป อาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือทำงานหลากหลายหน้าที่หลายตำแหน่งก็ได้นะคะก็อาจจะดูวุ่นวายดูเหนื่อยหน่อยแต่มันจะส่งผลดีในอนาคตของคุณอย่างแน่นอนหรือบางท่านที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะมีการวางแผน จับธุรกิจใหม่ๆหรือขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากขึ้นก็ได้นะคะแต่การจะทำอะไรเพิ่มในช่วงนี้อยากจะให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนค่อยๆเริ่มไปทีละเล็กทีละน้อยหรือถ้าจะให้ดีทำไปทีละเรื่องนะคะมันจะส่งผลดีกว่าเพราะถ้าทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็มีโอกาสทำผิดพลาดพอทำผิดพลาดเข้ามันก็อาจจะลดทอนกำลังใจของเราได้ก็ค่อยๆทำอย่างช้าๆก็จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จที่มั่นคงได้เองนะคะและการจะทำอะไรต่างๆนั้นอยากจะให้วางแผนให้ดีหรือ ปรึกษาผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์ก็สามารถช่วยได้นะคะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนอาจจะกำลังค้นคว้าหาความรู้หรือจดจ่อทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้กำลังซุ่มทำโปรเจกต์ใหม่อยู่นะคะก็ถึงคราวที่จะได้เปิดเผยหรือได้ลงมือทำซึ่งก็มีแนวโน้มที่คุณจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณจะได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่มันจะส่งผลดีอาจจะค้นพบเรื่องของพรสวรรค์ใหม่ๆค้นพบเรื่องของ เหมือนเป็นความรู้ในแบบที่จะส่งผลดีกับตัวคุณก็ได้นะคะหรือไม่คุณอาจจะมีครูบาอาจารย์ดีมีคน มีคนคอยสอนคอยแนะนำสิ่งดีๆให้กับเราใครแนะนำเราอยากจะให้รับฟังไว้บ้างนะคะอาจจะนำคำแนะนำนั้นไปปรับใช้ให้เกิดผลดีกับตัวเราตอนนี้อาจจะยังไม่สามารถนำมาใช้ได้แต่ในอนาคตนะคะเราสามารถนำข้อคิดดีๆคำแนะนำเนี้ยไปปรับใช้ได้นะแล้วก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะชาวราศีเมถุนแล้วก็ในบางครั้งบางคราเราอาจจะต้องลดอีโก้ลดความเป็นตัวเองลงบ้างนะก็จะทำให้เราได้รับความรักความเมตตามากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าท้อกับความเหน็ดเหนื่อยที่คุณเจออยู่บางท่านอาจจะหมดพลังใจ บางทีทำงานไปอยู่ๆมันก็หมดพลังหมด passion ไปซะอย่างนั้นนะคะอาจจะรู้สึกอิ่มตัว กับงานที่ทำหรืออาจจะขาดพลังใจอะไรบางอย่างไปก็ได้นะคะถ้าเหนื่อยเราก็พักแป๊บหนึ่งแต่ก็อย่าหยุดทำนะอย่าละทิ้งความตั้งใจ หยุดพักแล้วค่อยทำต่อไปต่อก็ได้นะคะเหนื่อยก็พักแล้วพอหายเหนื่อยก็ไปกันต่อเลยก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้ที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งดีๆแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ที่จะดีเพิ่มมากขึ้นนะคะชีวิตมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องเผชิญอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ในช่วงนี้ใครที่ติดขัดในเรื่องใดอยู่นะคะติดขัดเรื่องงานติดขัดเรื่องเงินหรือมีปัญหาความรักก็ได้นะถ้าคุณใจสู้เพียรพยายามตั้งใจคุณก็จะผ่านพ้นความยากลำบากนี้ไปได้ปัญหาได้รับการแก้ไขเจอทางออกอะไรที่มันติดขัดมันก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องใจสู้ด้วยนะต้องต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อนำสิ่งที่เป็นของเราให้มาเป็นของเราด้วยคุณอาจจะต่อสู้เพื่อผลประโยชน์เพื่อสิ่งที่เป็นของคุณหรือต่อสู้เพื่อปกป้องคนที่คุณรักก็ได้นะคะปกป้องคนในครอบครัวนะมันก็ต้องมีเรื่องให้ต้องบุกต้องลุยหรือเรื่องให้ต่อสู้ฝ่าฟันแต่เป็นราศีที่ถ้าคุณมีความใจสู้คุณก็จะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็มีไพ่7เหรียญเงินทองความสำเร็จที่มันจะมาพร้อมเพรียงกันเลยงานมั่นคงก็พลอยทำให้มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือสิ่งที่คุณกำลังเพียรพยายามอยู่มันกำลังส่งสัญญาณข่าวดีกำลังจะออกดอกออกผลออกกำไรนะคะออกผลกำไรให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจแล้วก็ได้เป็นช่วงที่คุณจะสามารถกอบโกยเงินกอบโกยความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนาด้วยนะคะเนี่ยคุณทำได้ไม่ว่ามันจะยากเย็นเพียงใด ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ใช่มาง่ายๆแต่ความไม่ยอมแพ้ของตัวคุณนั่นแหละที่จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนาอย่างแน่นอนก็มีดวงที่จะสมหวังเรื่องเงินนะคะเงินที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณแล้วก็จากการใช้ความรู้ความสามารถที่มันจะนำพาซึ่งรายได้อย่างงดงามเลยทีเดียวเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้หรือคุณสามารถกอบกู้จากความยากลำบากให้เป็นมีฐานะที่ดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะก็จะเป็นสิ่งดีๆมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องของความสำเร็จหรือชื่อเสียงเกียรติยศที่คุณจะได้รับนะคะการเข้าสังคมที่ดีเหมือนคุณได้อยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับเราทำอะไรก็ดูเติบโตก้าวหน้าเกิดความรักความสามัคคีในกลุ่มเพื่อนฝูงในครอบครัวของเราที่รักใคร่กลมเกลียวกันดีมีความสำเร็จมีความกล้าหาญคุณจะกล้าทำมากขึ้นอะไรที่เคยกลัวมันก็จะหายไปแปรเปลี่ยนเป็นความเข้มแข็งแล้วก็ความเก่ง ในทุกๆด้านที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นดวงของการได้พัฒนาการทำอะไรใหม่ๆที่มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีมากขึ้นแล้วก็การเรียนรู้ด้วยนะคะความรู้นะถ้าเรายิ่งมีเยอะมากเท่าไหร่มันก็จะเป็นผลดีกับเรานะคะการเรียนรู้ไม่มีทางสิ้นสุดเวลาว่างๆเราก็ไปหาความรู้ในสิ่งที่เราสนใจเพิ่มนะคะถ้าเรามีความรู้หรือเก่งในหลายเรื่องเนี่ยมันจะเป็นทางเลือกใหม่ๆให้คุณได้ประกอบอาชีพหรือเป็นช่องทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นอย่าเหนื่อยอย่าท้อนะคะความสำเร็จมันอาจจะต้องแลกมันด้วยหยาดเหงื่อแรงกายต้องมีความอดทนพยายามแต่สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ